สวัสดีจ้า เอ้า อันนี้ข่อยสิบอกช่องทางการติดต่อข่อยเนาะ เพราะว่าข่อยบ่รู้ว่าปักหมุดนี่สิเน้นบ่ หมู่เจ้าเข้าไปตามข่อยในช่องอันเฟซบุ๊กข่อยเด้อ เป็นเฟซบุ๊กข่อยชื่อว่าแอร์ ชริญญา คือสระแอ ออ่าง รอเรือ การันต์ แล้วก็ชอช้าง รอเรือ สระอิ นอหนู ทอทหาร รอเรือ ไม้การันต์ ยอผู้หญิง สระอา โปรไฟล์ข่อยอะ โปรไฟล์ข่อยมันจะเป็นรูปข่อยกับผัวข่อย รูปข่อยคู่ฝรั่งอะ เป็นวิวข้างหลังที่ถ่ายอยู่เมืองนอก นั่นแหละ <coughs> อ๋อ ขอโทษจ้ะ เอ้า บัดนี้ ก็คือว่าเรื่องนี้น้อง ตอนนี้คือน้องอยู่เมืองนอกเด้ ตอนนี้แบบว่าน้องไปได้ผัวอยู่ทางเมืองนอกแล้ว อันนี้น้องเว้าให้ฟังว่าสมัยแต่กี้น้องเฮ็ดงานอยู่กระบี่ น้องเป็นช่างตัดผม ทำผมทำหยังซี้ล่ะ ทำผมเสริมสวย เฮ็ดผมแหม เฮ็ดผม เฮ็ดแต่ผมนี่แหม ข่อยเว้าบ่ผิด นั่นล่ะ บัดทีนี้น้องเลยว่า ส่วนมากอะ ลูกค้าต่างชาติก็สิหลาย ก็จะเข้ามาสระไดร์ เป็นร้านแบบว่าน้องเฮ็ดแบบตัดผมชายเด้ บัดทีนี้พอมื้อหนึ่ง มีมื้อหนึ่ง มีลูกค้านี่เข้ามา ชาวต่างชาติ น้องก็ว่า โอ้ย หล่อสเปคอยู่ แต่ว่าน้องก็คือเห็นหลาย น้องก็บ่ได้สนใจหยัง แม่ก็นั่นไป บัดนี้ผู้ชายก็เลยขอเบอร์ขอหยังน้อง แล้วขอคอนแทคกับน้อง น้องก็โอเค น้องก็ให้ บัดนี้ก็คุยกัน คบกัน ก็นั่นก็เลยว่า ก็เลยได้คบกัน ได้คุยกัน เป็นแฟนกัน คือแบบว่า ฝรั่งนี่ก็บินมาหา บินมาหาดู๋เด้ ฝรั่งนี่ ฝรั่งคนนี้เป็นฝรั่งแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่สิงคโปร์บ่ไกล เพิ่นก็จะมา แต่เพิ่นมักไทยแหม เพิ่นเป็นคนที่ว่ามักไทยหลาย ฝรั่งก็ทันได้เฒ่าเด้ ฝรั่งนี่ 30 กว่า 37 น้องก็สิแป 30 แล้ว ก็ฝรั่งก็คือแบบบินมาหาดู๋ ว่างก็บินมา ก็สิงคโปร์มันบ่ไกลเนาะจ้ะ บัดทีนี้น้องก็เลยว่า ก็ฮักกันก็ด้วยดี บัดนี้ยามมาจั่งซี้ ฝรั่งก็สิมาอยู่แบบว่า มาอยู่นำน้อง ตอนแรกๆก็อยู่โรงแรม ตอนหลังก็คือมาอยู่นำน้อง ก็คือมาอยู่นำกัน บัดทีนี้ก็ฮักกันดี น้องก็คือแบบว่าน้องก็มีความสุข น้องก็แบบว่า คิดว่าคนนี้อะจริงใจ น้องเนี่ยบ่เคยมีแฟนฝรั่งเด้ น้องอยู่ดงฝรั่งอยู่ แต่ว่าน้องก็บ่เคยมีแฟน บ่เคยมีผัวฝรั่ง ว่าซั่น บัดทีนี้ บัดนี้ฝรั่งแหม ฝรั่งอั่นเฮ็ดงานอยู่สิงคโปร์แล้ว ฝรั่งก็เลยสิกลับประเทศเจ้าของ ฝรั่งนี่เพิ่นอยู่อิตาลี เพิ่นจะกลับประเทศเจ้าของ แบบว่าคือโครงการงานมันสิ้นสุด ฝรั่งต้องกลับ บัดนี้ฝรั่งก็เลยว่าสิเอาน้องอะไปอยู่นำ สิเอาน้องไปอยู่พุ้น สิแต่งงาน สิอยากไปใช้ชีวิตครอบครัวกับน้องอยู่พุ้น ฝรั่งก็เลยคุยกับน้องว่า ฉันนี่ ฉันแบบว่าขอน้องแหม คุกเข่ากับน้องน่ะแหม แล้วก็ให้แหวน ให้แหวนน้อง น้องนี่แบบดีใจ แบบดีใจแบบคักว่า แล้วก็แบบว่า แล้วว่า ให้น้องนี่เตรียมเอกสาร ฝรั่งก็เตรียมเอกสารของฝรั่งให้จดทะเบียนกันแหม จดทะเบียนกัน แล้วเพื่อนั้นก็สิเฮ็ดวีซ่าตามผัวเลยแหม บัดนี้น้องเลยว่า พอได้ยินจั่งซั้นน้องแบบว่า ช็อกเด้ น้องบ่ได้ดีใจเด้ เป็นหยังวะติ น้องแบบว่า น้องคิดเลยว่า เฮ้ย เอาจั่งใดดี ถามว่าน้องมักฝรั่งผู้นี้บ่ น้องมัก น้องฮักหลาย น้องดีใจที่ว่ามีคนมาฮักน้อง บัดนี้ฝรั่งก็เลยบอกว่า ให้เธอเตรียมเอกสารนี่ไปจดทะเบียนไปหยังนี่ เตรียมจักมื้อ เตรียมจักมื้อ สิจ้างเอเจนซี่บ่ หรือเฮาจะเฮ็ดเอง มันยากมันง่ายบ่ ฝรั่งก็ให้น้องไปถาม น้องก็เลยว่า บัดนี้น้องก็เลยแบบว่าคิดหนักเลย นอนคิดอยู่สองสามมื้อ บัดนี้ฝรั่งก็ถามอยู่ว่า เธอเป็นหยัง เธอบ่ดีใจติ เธอคือเปลี่ยนไป การพูดคุย การพูดจา แบบ มันแสดงออกให้ฝรั่งอะฮู้อะว่า ข้อยนั่งพิงเด้นี่หมู่เจ้า เอ้า มันสิเป็น <laughs> เอ้า ข้อยนั่งพิง ข้อยนั่งเอนๆ เอานั่งไปสบายแม่ยามเว้า เอ้า บัดทีนี้ก็เลยว่า บัดนี้ฝรั่งก็แบบว่า เธอบ่ฮักฉันติ หรือเธอมีผู้อื่นหยังซี้แหม ถ้าเธอมีผู้อื่น เธอคือรับแหวนหมั้นฉัน ว่าซั่น บัดนี้น้องเลยว่า เออ มันก็เว้าให้ข้อยแบบว่า เว้าแบบให้ข้อยลุ้นแหม ข้อยก็ว่า เอ้า อีหยัง คือข้อยก็เลยเว้ากำกวมให้หมู่เจ้าลุ้นคือกัน <laughs> นั่นล่ะ บัดทีนี้น้องก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใด สิแต่งดีหรือบ่ดี บัดนี้ข้อยเลยว่า โอ๊ย จะแม่นเว้าอื้ออึอัก ข้อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ข้อยแบบว่า ข้อยเป็นคนโตของข้อยเด้ ยามข้อยเว้า ข้อยเว้าข้อยก็สิเป็นโตของข้อย แต่ว่าตอนข้อยอัดคลิปแรกๆ ข้อยก็จะเป็นแบบบ่เป็นโตข้อยแหม อันนี้ข้อยเริ่มเป็นข้อยแหม สไตล์ข้อย บัดทีนี้ข้อยก็ว่า ก็จะแม่นอื้ออึอัก สิเว้ามาก็เว้ามา ข้อยก็ว่า โตมีผัวมีลูกติล่ะ บ่ เอื้อย ข้อยบ่มีลูกบ่มีผัวดอก เจ้าก็อย่าว่าหลาย ว่าซั่น เอาจักโตคืออึกอักซั่น หรือมักผู้ใดบ่มักเขาติ สิล่อเอาเงินเขาหรือจั่งใด บ่ บ่แม่น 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 ว่าซั่น บัดนี้น้องอะก็เลยถามฝรั่งว่า เธอคิดดีแล้วแม่นบ่ เธอจะแต่งงานกับฉัน เธอจะเอาฉันไปพุ้น ฝรั่งก็ว่าคิดดีแล้ว ฉันอยู่กับเธอมานี่ ทุกอย่างนี่คือแบบว่า มันก็บ่ได้คือกันหมด แต่ว่ามันปรับจูนกันได้แหม มันปรับจูนกันได้ทุกอย่างนี่ก็คือมันโอเค บัดทีนี้น้องก็เลยโทรหาแม่ น้องเลยโทรหาแม่น้อง เว้าให้แม่ฟังว่า แม่ ว่าซั่น มีฝรั่งมามัก ฝรั่งเขาหมั้นนั่นหนูแล้วเด้ ว่าซั่น บัดนี้แม่เลยว่า อยู่ไสเดี๋ยวมึงอย่าเว้าเล่นเว้าหยังซี้ น้องก็เลยว่าเว้าอีหลี ว่าซั่น มึงบอกเขาละไป ว่าซั่น เรื่องมึง ว่าซั่น บัดนี้หนูก็เลยว่าบ่ ว่าซั่น ข้อยว่าแม่นอีหยัง เว้ามาดีๆนะ ข้อยก็ฮ้ายมันเนาะ ข้อยก็เลยว่าเว้ามาดีๆเนี่ย สิเป็นอีหยังก็เว้ามา อื้อเอออากหลาย ก็ท่าลุ้น ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดเลยว่า เออ ก็สิเว้าอยู่ล่ะ ข้อยก็ให้เจ้าลุ้นนำ ว่าซั่น โอ้ ข้อยคือจั่งซี้ เออ บัดทีเลยว่า บัดนี้แม่ก็เลยว่า ก็บอกเขา ถ้าเขารับได้ก็รับได้ ถ้ารับบ่ได้ก็บ่นี่ ข้อยเลยว่ามันเป็นอีหยังเนาะ ข้อยก็ลุ้นเด้ บัดนี้มันเลยว่า ก็บ่เฉลยเด้ บัดยามมื้อแลง บัดนี้ก็เลยโทรแบบว่า ผัวน่ะแหม ก็อยู่นำเนาะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยโทรบอกผัวแล้วว่า ฉันมีเรื่องจะเว้ากับเธอว่าซั่น บัดนี้เลยว่า ฝรั่งเลยว่า อิหยัง เธอเป็นอิหยังว่าซั่น เลยว่า เธอ ตลอดเวลาเธออยู่กับฉัน เธอสังเกตเบิ่งบ่ว่า ฉันบ่เคยมีประจำเดือน บาดนี้ผู้ชายก็ว่า เออ เออ ตอนแรกน้องถามอยู่ว่า เธออยากได้ลูกได้เต้าบ่ เธออยากมีลูกบ่ ถ้าเธอแต่งกับฉัน ฝรั่งก็ว่า แม่น ฉันอยากได้ลูก ฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากสร้างครอบครัว เพราะอยู่พุ้นเนี่ย ฝรั่งว่า ฝรั่งแบบว่า ก็มีบ้านอยู่จั่งซี้แหม มีบ้านอยู่ มีบ้านแบบว่ามรดกที่ว่าพ่อแม่เอาให้จั่งซี้แหม แล้วก็ว่าไปนี่ก็คือแบบว่ารถฉันก็มี บ้านฉันก็มีอยู่พุ้น ไปนี่เธอบ่ลำบากแน่นอนจั่งซี้นะ บาดนี้เลยว่าเธอต้องการสร้างครอบครัวติ ฝรั่งก็ว่าแม่น เธออยากมีลูกมีเต้าบ่ ฝรั่งก็ว่าแม่น ฉันอยากมีลูก อยากมีลูกจักคน ฝรั่งก็บอกว่าสองคนจั่งซี้ ฉันอยากมีลูกจักสองคน บาดทีนี้ น้องคนนี้ก็เลยไปกอดผัว ไปกอดผู้บ่าวเพิ่นนี่ ผู้บ่าวก็กอดตอบ ผู้บ่าวก็กอดตอบ น้องก็เลยไห้แหม ผู้ชายก็เลยว่าเป็นอิหยัง เธอเป็นอิหยัง เธอบ่อยากแต่งงานกับฉันติ หรือว่าเธออิหยัง เธอบอกฉันมา น้องก็เลยไปจ้ะ น้องเลยเอาบัตรประชาชนน้องขึ้นมาให้ น้องเป็นนาย น้องเป็นนาย น้องบ่ได้เป็นนางสาว บ่ได้เป็นนาง น้องเป็นเลดี้บอย น้องเป็นสาวสอง ซึ่งฝรั่งน่ะบ่รู้ เพราะว่าอิหยังว่าติ น้องน่ะเปลี่ยนทุกอย่าง หมู่เจ้าอย่าลืมว่าประเทศเฮา สาวสองงามกว่าหมู่เฮาเด้อ คันงามๆนี่สันนิษฐานไว้เลย ลูกกระเดือกน้องก็บ่มีนะคะ นมน้องก็มีนะคะ อันนั้นน้องก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ กีกี้น้องก็ผ่าเรียบร้อยนะคะ น้องบ่มีแต่มดลูก บ่มีมดลูกคือเฮา แล้วก็เสียงน้องนี่แบบ แต่ข้อยฟังนี่ข้อยก็ยังบ่รู้ เอาโทรหาข้อย เอา ข้อยฟังข้อยบ่บอกเลยว่าน้องน่ะเป็นกะเทย อันละ น้องก็ไห้ น้องก็เลยแบบ บาดนี้พอฝรั่งฮู้จั่งซี้ ฝรั่งก็นั่งไห้แหม นั่งไห้กอดกันอยู่เตียง นั่งไห้กอดกัน แบบ ฝรั่งก็จุบน้อง ก็จุบหัวน้อง บาดนี้ น้องก็เลยถามว่า เธอจะเปลี่ยนใจบ่ เธอคิดว่าจั่งใด เธอจะเปลี่ยนใจบ่ ฝรั่งน่ะว่า ฉันฮักเธอหลาย ฉันรักเธอที่สุด อิหยังซี้แหม อันฝรั่งบอกว่า ในชีวิตฉัน ฉันมีแฟนแค่สองคน คนแรกอะบอกว่าผู้สาวอะ เพิ่นน่ะตายไป ไปตายไป ตายแต่สมัยไฮสคูลว่าซั่น แต่สมัยเรียนมัธยม บัดทีนี้แล้วก็มาพ้อน้องอีก เพราะว่าเราก็บ่เคยว่าสิมักไผ แต่ว่าพ้อน้องนี่แบบฝรั่งแบบว่า มันถืกชะตาแหม มันถืกชะตาแบบว่าฮักผู้หญิงคนนี้หลาย ตอนนั้นน้อง ฝรั่งคิดว่าน้องเป็นผู้หญิง ว่าฮักผู้หญิงคนนี้หลาย อยากสร้างครอบครัวกับคนนี้แหละ ก็เลยแบบว่าขอเบอร์น้อง ติดต่อน้องจั่งซั้นมา จนว่าได้เป็นแฟนกัน แต่บัดนี้ ฝรั่งผู้นี้อะ เพิ่นเป็นลูกชายผู้เดียว เพิ่นเป็นลูกคนเดียว เพิ่นมีมรดกหลาย เพิ่นมีมรดกหลาย มีที่มีทาง มีหุ้น มีหุ้น แล้วบัดนี้พ่อแม่น่ะก็แบบว่าอยากได้หลาน อยากได้แบบว่าคนที่ว่ามาต่อยอดตระกูลเขาแหม มาต่อยอดตระกูลเพิ่นนั่นแหละ บาดนี้ฝรั่งก็เลยว่า เป้าหมายเฮาบ่ตรงกัน แต่ว่าฉันฮักเธอ ฉันฮักเธอ อันนี้ก็เลยแบบว่า จั่งซั้นแบบว่ามันก็สิเป็นบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ แล้วก็น้องน่ะก็ว่า ฉันบ่อยากเห็นแก่ตัว แล้วฝรั่งก็ว่า ใช่ เฮาต้องเฮ็ดในอันที่ถูกต้อง ก็เลยแบบว่า มันก็เลยต้องยุติความสัมพันธ์กันไป เขาว่าฮัก ฮัก ฮักกันเด้ ฮักกันหลาย น้องว่า เป็นแบบผู้ชายที่ว่าน้องสิบ่ลืมเลย น้องประทับใจ น้องว่าเขาก็ให้น้องระดับหนึ่ง บ่ได้ว่าให้หลายเด้ แต่ว่าน้องว่ามันเป็นความประทับใจแบบเขาใส่ใจอ่อนโยนแหม แล้วน้องก็ว่า เว้ากับน้องแบบซุมื้อน้องว่ายามน้องไปวัด ไปไหว้พระไปหยังซี้ น้องก็อธิษฐานตลอดว่า ขอให้ได้เป็นคู่เขาในชาติหน้า ชาตินี้บ่ได้ คือเฮาเป็นเมืองพุทธเนาะ น้องก็คิดว่าชาตินี้เฮาบ่ได้เป็นคู่ครองกัน ก็ขอให้ชาติหน้าเด้อ อิหยังซี้นะ น้องก็ไป แล้วก็ทุกวันนี้น้องว่าน้องก็ยังติดต่อกันอยู่ ซึ่งทุกวันนี้น้องก็ไปได้ผัวเด้ น้องก็ไปได้ผัว น้องก็ไปอยู่เมืองนอก น้องก็ได้แบบว่าคนที่รับน้องได้แหม ที่รับน้องได้ ที่น้องเป็นน้องจั่งซี้แหมจ้ะ บัดทีนี้ โตฝรั่งอะ โตซุมื้อนี้เพิ่นก็แต่งงาน แต่งงานมีครอบครัว ได้ลูกแฝดว่าซั่น ก็ยังติดต่อกันอยู่ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ยังโทรแบบว่ากับหมู่นี่ บ่แม่นกับหมู่ กับเมียนี่ ก็เป็นหมู่กับน้อง ก็คือ แต่ว่าน้องกับฝรั่งผู้นี้ เขามีข้อตกลงกันว่า เฮาจะบ่เว้าเรื่องที่แบบว่า ที่เฮาเคยมักกัน เฮามีสัมพันธ์กัน ให้ทุกคนภายนอกรู้ สิบ่ให้รู้ก็รู้ แต่ว่าที่ทำงานน้องแต่สมัยแต่กี้แบบว่า นับจากมื้อที่ว่ารู้นี่แหม ที่ว่ามื้อที่ว่าสิไปจดทะเบียนกัน ที่นู่นก็คือบ่แพร่งพรายให้ผู้ใดรู้เลย เขาก็คือแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังโทรหากัน คริสต์มาสยังส่งการ์ดส่งหยัง แล้วก็ครอบครัวน้อง ครอบครัวของฝรั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นบ่เคยบินไปหากันเด้ ก็รับรู้ว่า เออ นี่เป็นเพื่อนเป็นหยังซี้นะ เพื่อนของฉัน เพื่อนรักของฉันหยังซี้แหม เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ได้ถือเนาะ เรื่องว่าผู้หญิงผู้หยังซี้แหม ต้องเป็นเพื่อนซี้เพื่อนหยังซี้ล่ะจ้ะ น้องก็เลยว่ามันก็เป็นมิตรภาพดีๆ มิตรภาพดีๆ เอื้อยว่าซั่น ที่ว่าเจอครั้งหนึ่งในชีวิต น้องก็ว่าเสียดายฉันบ่เกิดเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าฉันเกิดเป็นผู้หญิง ฉันก็สิแบบว่าสมหวังกับเขา ฉันก็จะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ก็ข้อยก็เลย เออ อีหล่า ชาติหน้าจั่งถ่าเนาะ ชาติหน้าว่ากันใหม่เนาะหล่าเนาะ ข้อยก็เลยว่า ชาตินี้ไม่ใช่ของข้า ชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่ น้องมันก็หัว มันก็ว่า เออ ทุกมื้อนี้หนูก็บ่เป็นหยังแล้ว หนูก็บ่เป็นหยังแล้วล่ะเอื้อย ก็คือแบบว่าก็โอเคอยู่ กับชีวิตก็มีความสุขดีว่าซั่นว่า เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมีแนวมาเว้าให้ฟังอีกเด้อ ข้อยก็เลยว่า เออ เออ ขอบใจหลาย เอ้า ข้อยก็ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง ผู้ใด ช่องไปติดตามข่อยทางช่องทางเฟซบุ๊กข่อย แอร์ ชริญญานั่นแหละ สระแอ ออ่าง รอเรือการันต์ ชอช้าง รอเรือสระอิ นอหนู ทอทหาร รอเรือไม้การันต์ ยอผู้หญิงสระอา โปรไฟล์จะเป็นรูปข่อยกับผัวข่อย นั่นแหละ อันนั้นล่ะ แล้วก็ทักอินบ็อกซ์ข่อยไป แล้วข่อยจะนั่น เพราะว่าบางเทื่อนี่ข่อยบ่รู้ยามทักไปมันจะเป็นขึ้นเป็นเพจบ่ แต่ว่าบางทีมันก็จะบ่เห็น แล้วข่อยจะตอบกลับ ถ้าผู้ใดอยากให้ข่อยเว้าเรื่องเจ้าของ หรือว่ามีอิหยังอยากเว้า ก็เอามาเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าถ้าเว้าให้ข่อยฟังนี่ ข่อยก็ คันหมู่เจ้ามาเว้าเรื่องส่วนตัวให้ข่อยฟัง ข่อยก็ขออนุญาตมาถ่ายทอดจั่งซี้ เพราะว่าข่อยก็เป็นครีเอเตอร์เนาะ เป็นครีเอเตอร์ หัดเป็นครีเอเตอร์ ฝึกครีเอเตอร์นี่คือข่อยได้เงินแล้วจากทางเฟซ แต่ว่าคันทางยูทูบข่อยทันได้ก็คือข่อยก็ฝึกหัดเนาะ ข่อยก็เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์มือใหม่ ก็คือขออนุญาตมาเว้า ก็คือบ่ได้ออกชื่อออกเสียงออกนามอิหยังเนาะจ้า นั่นแหละ ก็เอาไว้ติดต่อกัน ก็โอเค ถ้าเป็นทางไลน์ทางหยังข่อย มันก็สิเป็น ข่อยบ่รู้ว่าถ้าเว้าเบอร์หยังสิ มันสิเป็นหยังบ่ อาจจะเว้าได้อยู่มั้ง ข่อยบ่ย้าน อันนี้มันแบนข่อยแหม เอาจ้า ก็ฝากช่องยายแอร์ in Belgium ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ข่อยจะลงคลิปให้เบิ่งซุมื้อ แสงกันนั่นดีดีดอก แสงก็บ่นั่น เอา ขอบคุณหลายๆ จ้า